เคยครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคัมภีร์ปฐมจินดานะครับ ก็เป็นคัมภีร์ที่สำคัญนะครับเป็นคัมภีร์นี้ก็ เพราะเชื่อว่าได้ ตัว เป็นคัมภีร์ที่ปู่ชีวกกุมารภัจได้แต่งขึ้นนะครับ ได้แต่งตำรานี้ขึ้นมาแล้วก็สืบทอดกันมานะครับ ก็คัมภีร์นี้ก็ว่าถึงเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วย การกำเนิดนะครับ นะการ เป็นเรื่องของเด็กเรื่องการกำเนิด นะเรื่องกุมารนะครับโรคเกี่ยวกับกุมารและยารักษาโรคต่างๆนะซึ่งคัมภีร์นี้ถ้าอยู่ในแพทยศาสตร์สงเคราะห์นี่ น่าจะหนาถึงครึ่งเล่มเลยนะ <laughs> ใหญ่มากเคยเห็นไหม คัมภีร์เดียวนะครับเราได้พูดถึงยารักษาเด็กไว้มากมายเลยนะน่าสนใจมากนะครับ ทีนี้ ก็เป็นในคัมภีร์นี้ก็พูดถึงโรคที่เกี่ยวกับสตรีด้วยพูดถึงครอบคลุมไปถึงมารดาและทารกนะครับ แม้แต่เรื่องของหญิงที่คลอดต่างๆด้วยนะได้ วิชาผดุงครรภ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของในคัมภีร์ปฐมจินดา นะครับ ซึ่ง ก็มีเนื้อหามากมายนะครับ ก็พูดถึงหญิงมีครรภ์ก่อนคลอดนะฮะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นคัมภีร์แพทย์อันวิเศษนะปฐมจินดาเนี่ยถือเป็นหลัก นะครับเราถือว่าเป็นคัมภีร์เป็นหลักเป็นประธานแห่ง พระคัมภีร์ทั้งหลายเลยนะครับ ก็มีอยู่2คัมภีร์ที่เป็นหลักก็คือคัมภีร์ปฐมจินดาและฉันทศาสตร์ นะครับก็เชื่อว่าพระอาจารย์ชีวกโกมารภัจแพทย์ได้แต่งเอาไว้ ในการก่อนนะครับโดยสังเขป เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกด้วยประการนี้นะครับ แล้วก็ในคัมภีร์นี้พูดถึงนะฮะการกำเนิดของมนุษย์ที่เราเรียกว่าพรหมปุโรหิต นะฮะพรหมปุโรหิตเนี่ยหมายถึงการกำเนิดของมนุษย์ ถามว่ามนุษย์เกิดมาได้อย่างไรนะฮะ ลองมาดูโบราณเราเชื่อบ้าง <laughs> ตามศาสนาต่างๆก็พูดไปนะบางคนก็บอกเกิดจาก พระเจ้าใช่ไหมนะครับ แต่ในความเชื่อทางการแพทย์แผนโบราณของเรา นะว่ากำเนิดของมนุษย์เนี่ยในครั้งแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะมีแผ่นดินใหม่ขึ้นมาหรือเป็นโลกเราขึ้นมาเนี่ย นะครับ ก็บอกว่า มันเกิดมีเหตุการณ์สำคัญอยู่อันหนึ่ง ก็เกิดมีฝนตกนะฮะฝนตกห่าใหญ่เลย ตกลงมาทั้ง ตลอด7วัน7คืนคิดดูสิ ถ้าตกอย่างนี้เป็นไง น้ำท่วมแน่นอน <laughs> นะครับน้ำท่วมแน่นอน นะครับ ก็ ก็ปรากฏว่าน้ำนั้นท่วมไปถึงชั้น นะชั้นพรหมปุโรหิตเลย นะถึงเขาบอกว่าชั้นในชั้นสวรรค์เราเนี่ยมีถึง16ชั้นใช่ไหม มีชั้นต่างๆ ไปถึงชั้นพรหมปุโรหิต แล้วในชั้นนี้ก็มีท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นใหญ่อยู่ ท่านก็เล็งมองลงมาดู ก็ปรากฏว่าเห็นดอกบัวหรือดอกอุบลเนี่ยขึ้น ถึง5ดอก นะผุดขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ ตอนนั้นก็เป็น เหมือนมหาสมุทรแล้วแหละ เปรียบเทียบว่ามันโผล่ขึ้นมาจากเหนือน้ำ แล้วก็ท้าวมหาพรหมนี้ท่านก็บอกแก่พรหมทั้งหลาย นะว่าแผ่นดินใหม่ที่จะบังเกิดขึ้นเนี้ย นะจะบังเกิดพระพุทธเจ้า ที่มาตรัสรู้ถึง5พระองค์ นะเพราะเห็นเป็นดอกบัวอันสวยงามหาที่ติไม่ได้เนี่ย5ดอกด้วยกัน ท่านก็เลยบอกว่า ดอกที่1นะครับก็คือเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าถึง5ปางก็5ชาตินะครับพระพุทธ ชื่อแรกก็คือพระพุทธ กกุสันโธนะครับ เราคงได้ยินว่าพระเจ้า5พระองค์ใช่ไหมครับ <coughs> คำว่าพระเจ้า5พระองค์ก็มาจาก นะพระพุทธเจ้าปางต่างๆนี่เอง นะปางนี้ก็คือพระพุทธกกุสันโธ นะครับ อันที่สองพระพุทธโกนาคม นะเราคงเคยเห็นรูปปั้นบางอย่าง แล้วก็พระพุทธกัสสปะ นะครับ ในสมัยนี้ของเราที่เราอยู่พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย เราคือพระพุทธสมณโคดมนั่นเองนะครับ พระเจ้าองค์ปัจจุบันเหล่านี้ และในอนาคตที่เชื่อว่าจะมี พุทธเจ้าขึ้นมาอีกองค์หนึ่งก็คือพระศรีอริยเมตไตรเนาะ ก็มีการกระแสตื่นตัว ถึงในยุคพระศรีอานนั่นเองหรือพระศรีอานนั่นเองเนาะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการไปเคารพนับถือองค์พระศรีอานกันด้วย นะมีการปฏิบัติกันอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ออกแป๊บหนึ่งพอดีรู้สึกว่าจะมี น้องวาสนาเข้ามา ไม่รู้ว่าจะเข้ามาด้วยไหมเดี๋ยวอาจารย์ stop นิดนึง เรามาดูกันต่อนะครับ <coughs> ก็พูดถึงนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นั่นเอง ก็คือพระพุทธกกุสันโธ พระพุทธโกนาคม พระพุทธกัสสปะ พระพุทธสมณโคดมและพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานนั่นเอง อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับ โอเค นี้ครั้นบังเกิดเป็นบุพนิมิตขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่า จากการที่ ฝนตก นะ7 วัน 7 คืนเนี่ยก็เกิดเป็นดินใหม่ก่อนจะเกิดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็น มองเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นสวะนะครับ สวะนั้นลอยอยู่เหนือน้ำ ไอ้สวะตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นซากพืชซากอะไรต่างๆเป็นสวะลอยขึ้นมาเขาบอกมีความหนาถึง 410,000 โยชน์ ฮะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ 410,000 โยชน์ นะ มีใครเข้ามา ไม่มี วิรัตคงไม่ใช่โอเค ครับ มีความหนาถึง 410,000 โยชน์ แล้วสวะตัวนี้ก็จะกลายเป็นพื้นดินนั่นเอง นะครับ ก็กลายเป็นพื้นดิน ให้เป็นโลกหรือเป็นโลกของเรานั่นเองอันนี้ก็เป็นคัมภีร์ที่ กล่าวไว้ว่ากำเนิดของมนุษย์หรือเกิดกำเนิดมันเกิดจากอะไร นะครับ ทีนี้ก็จะเมื่อเกิดเป็นแผ่นดินใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในพื้นดินใหม่เนี่ย นะฮะเราก็เรียกว่าสัตว์ที่มาปฏิสนธิในชมพูทวีป นะในพื้นดินหรือชมพูทวีปนี้มี4สถาน นะ4อย่างนั่นเองก็คือสัตว์ที่มาปฏิสนธินะมาอยู่ในครรภ์ นะแล้วก็ออกมาเป็นตัวเราเรียกว่าชลามพุชะ นะจำคำนี้ดีนะฮะชลามพุชะก็คือออกลูกเป็นตัวนั่นเองก็คือพวกสัตว์ ต่างๆโดยเฉพาะคนนั่นเองนะครับก็ออกลูกเป็นตัว ส่วนที่2สัตว์ที่เกิดขึ้นเป็นฟองฟักฟองไข่ นะเกิดแล้วก็คือต้องเป็นมีไข่ขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะฟักออกมาเป็นตัวขึ้นมานะเราเรียกว่าอัณฑชะ อัณฑะก็คือไข่นั่นเองอัณฑชะก็คือออกลูกเป็นไข่ นะครับ ส่วนสัตว์ที่ปาปฏิสนธินะฮะด้วยเปลือกตม นะครับก็คือมันขึ้นอยู่ตามเปลือกตามตมตาม ที่ เฉอะแฉะอะไรเงี้ยเราเรียกว่าสังเสทชะก็คือหนอนนั่นเองหมู่หนอนต่างๆนะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ อีกส่วนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่เกิดมาเป็นโดยอุปาติกะ คำว่าอุปาติกะก็หมายถึงว่าไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าเกิดมาได้ยังไงหรือมองไม่เห็น สมัยก่อนอาจจะมองไม่เห็นเช่นเชื้อโรคต่างๆนะครับเป็นอุปาติกะ แม้แต่เดี๋ยวนี้โรคบางอย่างที่เราไม่รู้สาเหตุของโรคเนี่ยโบราณก็เรียกว่า เป็นอุปาติกะเหมือนกันก็คือไม่รู้เกิดมาได้ยังไง นะบางอย่างเราก็ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุเราก็เลยบอกเป็นอุปาติกะซะ ตอนหลังๆการแพทย์วิทย์เจริญขึ้น นะอาจจะมีกล้องส่องนะมองเห็นว่ามันเป็นจากเชื้อโรคนั้นเชื้อโรคนี้ สมัยก่อนเราไม่รู้นี่ครับเพราะเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เราก็เรียกว่าเป็นอุปาติกะ นะครับ นั้นก็จะเกิดมาลักษณะ เป็น4สถานคือชลามพุชะ อันทชะสังเสทชะ นะก็เป็นอุปาติกะนะครับอันนี้ ทีนี้มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะเมื่อจะปฏิสนธินะครับของเราพูดถึงมนุษย์นะครับ ก็ต้องอยู่ในครรภ์มารดาก่อน นะครับ นี้สตรีก็พูดถึงว่าสตรีของ ในโบราณเนี่ยเรามองว่าสตรีเนี่ยมีความแตกต่างจากบุรุษ อยู่2ประการ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าเราพูดถึงคัมภีร์มหาโชตรัตน์ พูดถึงว่าสตรีต่างจากบุรุษกี่ประการครับ4ประการมีอะไรบ้างครับ ต่อมโลหิตฤดูใช่ไหมฮะถันประโยธร จริตกริยา ที่ประเวณีนะครับ แต่ถ้าคัมภีร์ปฐมจินดาเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่กว่ามหาโชตรัตน์นะครับ ก็จะพูดถึงว่า สตรีนั้นแตกต่างจากบุรุษแค่2ประการก็คือต่อมมดลูกต่อมเลือดหรือต่อมหรือมดลูกนั่นเอง กับน้ำนมสำหรับเลี้ยงบุตร นะครับต่อมมดลูก ต่อมเลือดหรือต่อมมดลูกอันนี้ก็เป็นจริงอยู่ทุกวันนี้แต่ถ้า4ประการนั้นยังเพี้ยนแล้วเนาะ <laughs> เพราะจริงๆสตรีก็ต่างก็คือมีมดลูกกับน้ำนมเลี้ยงบุตรถ้าผู้ชายไม่มีแน่นอนอันนี้ ก็พูดถึงได้กล่าวถึงไว้ในตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ นี่ในคัมภีร์ปฐมจินดาเนี่ยก็ได้กล่าวถึงว่า กล่าวถึงพระฤาษีหรือพระดาบสอยู่องค์หนึ่งที่ชื่อว่า ฤทธิยาธรดาบสนะครับพระฤาษีฤทธิยาธรดาบสเนี่ย ซึ่งปรากฏว่าท่านได้ ทรงฌานถึง อันเป็นโลกิยะหมายถึงว่าอย่างรู้เกี่ยวกับโลกนั่นเอง นะครับว่าลักษณะหญิง นะได้อย่างรู้ลักษณะหญิงและน้ำใจสตรี ว่ามีทั้งดีทั้งชั่วนะครับ และท่านดาบสองค์นี้ก็ได้เป็นอาจารย์ของพระชีวกโกมารภัจหรือหมอชีวกโกมารภัจเหล่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ ปู่ชีวกก็ได้ถามถึงโรคแห่งกุมาร นะครับ เขาก็พูดว่าข้าแต่ พระผู้เป็นเจ้า อันว่ากุมารและกุมารีทั้งหลายนะครับ ซึ่งเกิดมาในโลกนี้ย่อมบังเกิดโรคต่างๆไม่เหมือนกัน นะ ในพระคัมภีร์ปฐมจินดานี้ก็พูดถึงกำเนิดของซางต่างๆนะฮะโรคซางต่างๆเดี๋ยวนี้แผนปัจจุบันคงไม่เข้าใจหรือไม่เชื่อนะครับ โรคซางก็คือ นะฮะเป็นโรคที่เกิดกับเด็กนั่นเองไม่ว่าจะเด็กหญิงเด็กชายกุมารหรือกุมารีต่างๆ ก็พูดถึงว่าถ้าเด็กเนี่ยคลอดในวัน1347นี่คืออะไร1ก็คือวันอาทิตย์ ครับ3อังคาร4พุธ วันเสาร์คือเสาร์อาทิตย์อังคารพุธเนี่ยคนที่เด็กที่เกิดมา ในวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันอังคารพุธเนี่ยเป็นเด็กที่เลี้ยงยาก และก็โรคมาก อันนี้ก็เป็นความเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น นะครับ ทีนี้ก็โรคมากฉันใด นะผู้เป็นเจ้าโลกนั้นจึงจะเบาบางกับดี ต้อง คลอดวันที่ดีกับร้ายก็แย่นะมันขึ้นอยู่กันวันคลอดด้วยเหมือนกัน นะรักษายากรักษาไม่รอดก็มี นะครับพระคัมภีร์ก็พูดถึง กำเนิดซางตัวเนี้ยว่ามันร้ายด้วยซึ่งซางในวันเสาร์อาทิตย์และวันอังคารวันพุธเนี่ยเหมือนเป็นโรคที่ติดตัวมากับคนที่เกิดในวันนั้นๆ เดี๋ยวตอนท้ายๆเราจะเรียนเรื่องโรคซางต่างๆซางเจ้าเรือนหรือซางจรต่างๆด้วยนะครับ เด็กนี้ก็จะเลี้ยงยากนะครับ แต่ถ้าเด็กที่ เกิดอย่างที่ว่าเนี่ย ถ้าไม่ตายนะครับก็เลี้ยงยาก แต่ถ้าเกิดในวันที่เลี้ยงในวันที่สอง นะในวันที่สองคือวันอะไรครับจันทร์ แล้วก็ พฤหัสศุกร์ถูกไหม จันทร์พฤหัสศุกร์นี่จะเลี้ยงง่ายนะครับ <coughs> จะเลี้ยงง่าย เป็นไหมเคยแล้วลูกๆเป็นไงครับเกิดวันไหนกัน <laughs> เลี้ยงเป็นไง ของอาจารย์เองลูกสองคนเกิดวันพุธทั้งคู่เลยพุธกลางวันกับพุธกลางคืน เลี้ยงยากเลี้ยงเย็นจริงๆโดยเฉพาะเจ้าตัวโตของอาจารย์ผู้หญิงนี่เลยพุธกลางคืนด้วยโอ้โห ราหูครับ ใช่เจ็บป่วยบ่อยแล้วกินคนทั้งบ้าน <laughs> เอาใจคือใจแบบเราจะให้คนเอาใจอะนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะเราก็สังเกตดูแล้วกัน โบราณก็พูดไว้ นี่พูดถึงพระฤาษีฤทธิยาธรดาบสนี้ นะก็พูดว่าสัตว์ที่เกิดขึ้นมาในภพ หรือในโลกนี้ นะซึ่งจะเกิดมาในวันที่ดี นะหรือไม่มีสิ่งใดขัดขวาง แล้วก็ไม่มีซางหรืออะไรมาทำร้ายเนี่ย แต่ว่าเลี้ยงยากนั้นเหตุนี้ก็เพราะว่าน้ำนมของมารดาด้วย นะบางคนอาจจะเกิดในวันที่ดี นะครับไม่มีซางมาทำอะไรหรือไม่มีโรคประจำตัว เกิดมาแล้วนะ แต่ปรากฏว่า เลี้ยงยากเพราะอะไรปัจจัยที่มาเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำนมครับ ถึงจะเกิดมาวันดีก็จริง นะฮะ วันอังคารวันพฤหัสเสาร์ก็จริง ศุกร์เสาร์ก็จริงศุกร์นะพฤหัสศุกร์ก็จริงแต่พอมาเจอน้ำนมมารดาก็มีผลทำให้เด็กเลี้ยงยากได้ นั้นปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนม นะฮะกุมารก็ แต่ถ้ากุมารใดเกิดมาในวันร้ายเช่นวัน เสาร์อาทิตย์ อังคารพุธ นะครับ นะฮะ เกิดมาในวันร้ายแต่ปรากฏว่าได้นมแห่งมารดาคือน้ำนมมารดาดี ก็เจริญขึ้นได้เหมือนกัน นั้นปัจจัยไม่ใช่ว่าเกิดอยู่ที่ ถ้าเจ้าการเจ้าเรือนอย่างเดียว นะครับถ้าเจ้าเรือนอย่างเดียว เพราะฉะนั้น น้ำนมสตรี ก็มีผล นี่ก็กล่าวถึงว่าน้ำนมสตรีเนี่ยก็ มีความดีความร้ายหรือ กล่าวถึง26จำพวกนะครับ ท่านก็บอกถึงว่ามันมีลักษณะน้ำนมชั่ว นะครับมีน้ำนมชั่วกับน้ำนมให้โทษ นะฮะ แล้วก็พูดถึง ลักษณะของแม่นมด้วยนะสมัยก่อนต้องดูลักษณะแม่นม แม่นมที่ดีก็ต้องให้น้ำนมที่ดีถูกไหม นะครับถ้าเด็กได้กินน้ำนมที่ดีเข้าไปเนี่ยจากแม่นมที่ดีเขาคัดสรรนะก็จะเติบโตได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงลักษณะน้ำนม ที่ให้โทษแก่กุมาร ซึ่งเกิดกับหญิงที่จะเอามาเป็นแม่นม2จำพวกอันนี้ก็สอบถามบ่อยนะ ก็คือหญิง นะฮะที่ให้นมให้โทษนะฮะ หรือมีลักษณะน้ำนมให้โทษเนี่ย นะเราเรียกผู้หญิงพวกนี้ว่า เป็นมีอยู่2จำพวกนะครับเราเรียกว่าหญิงหัสดีกับ ยักขินีนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะผู้หญิง2กลุ่มนี้ หญิงใดนะครับที่มีกลิ่นตัวคาวดังน้ำล้าง จริงๆมันในตำรามันน่าจะน้ำล้างเนื้อนะไม่ใช่น้ำล้างมือหรอก เดี๋ยวอาจารย์แก้ไขนิดนึง น้ำล้างเนื้อนะไม่ใช่น้ำล้างมือ <laughs> น้ำล้างเนื้อนะครับ นะหญิงที่มีกลิ่นตัวคาวด้วยแล้วก็กลิ่นตัวคาวดังน้ำล้างเนื้อ นะลูกตาแดง นะผิวเนื้อขาวเหลือง แต่นมยานหัวนมเล็กนะนมยานหัวนมเล็ก พูดเสียงแหบ นะแหบเครือด้วย เสียงดังการร้องอาจจะพูดเสียงใหญ่ๆแหบๆนะฮะ ฝ่ามือฝ่าเท้ายาว ลำตัวยาวห้องตัวยาวก็เรียก จมูกก็ยาวนะลองดูภาพเนาะ <laughs> หนังริมตาหย่อนตาก็หย่อนสะดือก็ลึก ไม่พีไม่อ้วนคือไม่อ้วนไม่ผอมนะ สันทัดคน แต่เป็นคนกินของมาก เนาะ ลักษณะหญิงอย่างนี้เราเรียกว่าหญิงยักษินีนะฮะมือเท้าใหญ่ยาวตัวยาวเสียงใหญ่ ตาแดงหัวนมเล็กพวกนี้หญิงยักษ์เราเรียกหญิงลักษณะนี้ว่าหญิงยักษินี และเป็นผู้หญิงที่มีกามแรงด้วยนะครับ ถ้าให้กุมารบริโภคน้ำนมเข้าไปก็มักจะเกิดโรคต่างๆนะแม่นมอย่างนี้ นะท่านไม่เลือกเอามาเป็นแม่นม นะครับ สมัยก่อน คน อย่างในระดับของเชื้อพระวงศ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเชื้อกษัตริย์เนี่ยต้องเลือกแม่นมใช่ไหมครับ ต้องเลือกเพราะงั้นคงต้องคัดสรรนะดู <laughs> ต้องมีลักษณะเป็นยักษินีนี้ห้ามเลือกเด็ดขาด ส่วนหญิงอีกกลุ่มหนึ่งนะพวกนี้หญิงที่มีกลิ่นตัวดั่งบุรุษ นะมีกลิ่นตัวดั่งบุรุษ ตาแดงเหมือนกัน แต่ผิวเนื้อขาว ดงนมดั่งคอน้ำเต้าเป็นไง อาจจะเป็นคอดเนาะ คอดแล้วก็ป่องขึ้นมา <laughs> ริมฝีปากกลมเสียงแข็งดังเสียงแพะนะ ฝ่าเท้าใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งโอ้พิการนะเนาะ <laughs> เจรจาปากก็ไม่มิดโอ้โหเดินไปมามักสะดุดก็คงอย่างนั้นแหละก็มันใหญ่ข้างเล็กข้างนี่ นะครับหญิงอย่างนี้เราเรียกว่าหญิงหัสดี แล้วก็เป็น หญิงกามแรง นะถ้าให้กุมารบริโภคน้ำนมเข้าไปก็ดูดเอายาพิษ ให้บริโภคเลยนะครับ ท่านให้เลือกเอาออกเสียก็คือไม่เลือกนั่นเอง นะครับอันนี้ก็พูดถึงลักษณะหญิง น้ำนมหญิงที่ไม่ควรเอามาเป็นแม่นมนั่นเอง ก็คือหญิงยักษินีกับ หญิงหัสดีนะครับจำสองอันนี้ไว้นะครับ แต่ก็พูดถึงลักษณะแม่นม นะครับที่มีลักษณะที่ดี นะครับ พวกนี้เราเรียกว่าหญิงกาล เบญจกัลยาณีนะครับมี4จำพวก นะพวกนี้มี4จำพวก ก็คือหญิงที่มีกลิ่นตัวหอมดังกล้วยไม้โอ้โห ไหล่ผายสะเอวรัด หลังราบ แต่ตัวอาจสันฐานตัวดำเล็ก แต่แก้มใส มือเท้าเรียว เต้านมดังอุบลพึ่งแย้มเป็นยังไง <laughs> ดอกบัวนะกำลังตุมๆเนาะ ผิวเนื้อแดง เสียงดังเสียงสังนะก็คือเสียงเพราะนั่นเอง แล้วก็ต้องชิมรสน้ำนมด้วยเนาะ รสน้ำนมนั้นหวานมันเจือกันก็คือมีทั้งรสหวานรสมัน ลักษณะหญิงอย่างนี้ท่านจัดเป็นหญิงเบญจกัลยาณีให้เลือกเอาไว้ให้กุมารบริโภคเถิดดีนักนะก็คือดิ่นกินตัวดังกล้วยไม้ ดังกล้วยไม้นั่นเองอันนี้กลุ่มที่1หญิงกลุ่มที่2ก็คือหญิงที่มีกลิ่นตัวดังดอกอุบลนะครับเสียงดังเสียงแตร นะเสียงแตรเมื่อกี้เสียงสังเนาะ อันนี้ไหล่ผายตะโพกรัดนะแก้มพองนิ้วมือนิ้วเท้าเรียวแฉล่ม เต้านมดังบัวบานนะ ผิวเนื้อเหลืองน้ำนมรสหวาน นะ ลักษณะหญิงอย่างนี้ท่านจัดเป็นหญิงเบญจกัลยาณีก็ให้เลือกไว้เหมือนกัน นะครับ ส่วนหญิงกลุ่มที่3ก็คือหญิงที่มีกลิ่นตัวไม่ปรากฏว่าหอมหรือเหม็น แต่เอวกลมขนตางอนจมูกสูงเต้านมกลม หัวนมงอนดังดอกอุบลพึ่งจะแย้ม ให้ชิมรสน้ำนมอีกแหละน้ำนมรสหวานมันสักหน่อย อันนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็หญิงสุดท้ายก็คือหญิงที่มีกลิ่นตัวหอมเผ็ด เสียงดังเสียงจักจั่น ปากดังปากเอื้อน นะเอื้อนนี่มันเป็นเหมือนกับตัว คล้ายๆ ตระกูลกวางอย่างหนึ่ง ตาดังตาทรายนะฮะตาทรายทรายตัวนี้ก็คือเป็นตระกูลกวางเหมือนกันตาเป็นไงตาโตเนาะ ผมแข็งชันไหล่ผายตะโพกผาย หน้าผากสวยท้องนางกาบกล้วยอ๋อเป็นลอนสวยงามนะ นมพวงไงในผมพวงยังไงไม่แน่ใจ น้ำนมขาวดังสังรสน้ำนมมันนะนม มันเข้มสักหน่อยเลี้ยงลูกง่าย ครับ ลักษณะหญิงพวกนี้ท่านจัดเป็นหญิงเบญจกัลยาณีให้เลือกไว้บริโภค นะครับแล้วก็ปรากฏว่าท่านก็จัดไว้ว่า นะฮะ น้ำนมลักษณะนี้เราเรียกน้ำนมลักษณะนี้ให้จำคำนี้ว่าทิพโอสถประโยธรนะครับทิพโอสถประโยธร ดุจน้ำสุราอมฤตหมายถึงว่าน้ำสุราอมฤตนี่กินแล้วไม่ตายนะ <coughs> กินแล้วไม่เป็นโรคถ้ากุมารกุมารีใดได้บริโภคก็ดุจได้ดื่มกินโอสถ อันเป็นทิพย์นั่นเองก็คือทิพโอสถประโยธร เหมือนได้กินยา นะได้กิน ยาทิพย์นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้กุมารกุมารีตัวนั้น นะครับก็ไม่ค่อยเป็นโรคอะไร นะครับแล้วก็ไม่แสลงด้วยนะครับมีคุณดังเหมือนเป็นยาหรือเป็นโอสถนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อาจารย์ดูนี่